ว่ะ ได้ว่ะ MVP ครับนันนาตายานะครับ โอ้แพ้อะไรวะเขาฆ่า24ฆ่า18ผมฆ่า11ตัว11 10 10 12 13 14 15 16 17 18โอเค โอ้อะไรวะ ขอแก้มือ1-1ก่อน อุ๊ยใหญ่บอกใครนะ หยดน้ำแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนคืออะไรวะ ลองแลกดิ อ้าวแล้วไงต่อ ไอ้เหี้ยช่างแม่งเลยสัตว์ เจ็บนี้ อีกนาน ผม ไอ้อันนี้ผมก็เป็น
I never turn your back on a demon. My bow shall
Vengeance will be mine.
มาจัดมานะครับเดี๋ยวงั้นผมขอพักคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ตาเอ๋กลับมาแล้ว ครั้งหน้า ผมแก้มือใหม่แน่ ช้าอย่างวะ ตีซิ่งไอ้สัตว์ตีซิ่งกับมึงอ่ะ นี่ ของจริงไอ้สัตว์
Look at me. I'm in charge now.
The enemies will arrive in 3 seconds.
เดี๋ยวตอนเที่ยงหรือตอนไหนนะครับผมจะมาแคสให้คุณผู้ชมดูนะครับผมได้ เล่นกับเพื่อนนะ
Death to all who wronged me.
ล่อมาในฐานแบบ เรียบร้อย
Your death rattle is gonna be music to my ears.
อาจจะบืบ อาจจะวืบ มาแล้ว มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอจ๊ะมาอีกแล้วเหรออุ๊ยไม่ตายด้วยทำไมไม่ตายจ๊ะทำด้วยอะไร ทำบุญมาจากวัดไหนเนี่ย แค่ก็ไม่ตาย เออ ดอกเดียวสลบตูด ยังได้มาอีกแล้วไอ้สัตว์ กุนตีน เดี๋ยวเราหาที่มาเหมาะอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ตายยังตายยัง ไม่ตายวะ
Look at me. I'm in charge now. This stings. Ultimate. Rules for thrills. My path is paved with bones and blood.
skill กูจะเต็มเลย
Your team has destroyed a tower.
See all.
I shall fight
Look at me.
to my last breath.
Now. This will sting. Death to all who wronged me.
อยากท้าทายกูอีกนะ
Your death rattle is gonna be music to my ears.
เงียบทำไมวะ ไม่เข้าใจ ลืมเลย ลืมเลยว่าเคยมีตังค์เอ้ย ไม่ใช่ อย่าคิดห้าวกับพี่ น้องทำอะไรพี่ไม่ได้เลย เอาไปแดกซะ เอาไปแดก เอาไปแดก เฮ้ย
I see all.
I see you again. It's come a long day. Where we guess I not see you again. It's come along, baby. I'm to my friend. I not see you again. เจอนาฬิยาก็ตายแล้ว MVP ป่ะ อุ้ยแม่งโคตรโหดอุ้ยเลเวล 11 แล้ว สกิลซาเลนเจอร์อาจจะไปแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ